สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ
อยากออกรถใหม่รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a. Ain't nowhere to hide. You ain't gotta see me come and keep me on your mind. Cause I be on the way. Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah. I'm on the way. Uh, on the way. Yeah. On the way. I'm on the way. I'm on the way.
สนับสนุนโดยยางรถยนต์ Bridgestone Solution สำหรับทุกจุดหมายที่แตกต่าง สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเจอกันหนุ่มสุดหล่อแต่งตัวเต็มๆคันนี้นี่คือ All New Ford Ranger นะในรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อเทอร์โบเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรความโดดเด่นของเขาไม่ได้อยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่เครื่องยนต์เพราะเราเคยรีวิวกันไปแล้วแต่ความโดดเด่นของเขาอยู่ที่นี่ครับ ชุดแต่งของเจ้า Ford Ranger ในตัวสปอร์ตตัวนี้นี่คือชุดแต่งที่ทาง Ford ประเทศไทยร่วมมือกับ ARB และ Accessory อีกหลายๆยี่ห้อจัดชุดแต่งเต็มๆมาภายใต้การรับประกันของ Ford ประเทศไทยในวันนี้ชุดแต่งมีมากมายหลายยี่ห้อมีมากมายหลายที่แต่ในวันนี้ Ford ประเทศไทยเดินหน้าจัดชุดแต่งมาเป็น Ford Accessory และที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือชุดแต่งของ ARB กันชนหน้า ARB โคตรสวยครับท่านผู้ชมดุดันมากๆมีไฟ แอล อี ดี มาให้นี่เป็นไฟแบบแต่งเต็มๆเป็นไฟคู่ของ ARB มีกาดมาด้วยนะครับมีกันในเรื่องของกระแทกกันในเรื่องของร่องรอยชุดแต่งไฟคู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับทาง ARB บอกว่าคุณควรที่จะติดเป็นคู่นะอย่าประหยัดติดแบบเดียวเพราะความเข้มของแสงซ้ายและแสงขวาเนี่ยมันไม่เท่ากันการทำงานที่สมบูรณ์แบบต้องเป็นการทำงานที่ผสมผสานระหว่างหลอดทั้งสองดวงนี้นะครับจะทำงานได้เต็มรูปแบบและความเข้มของแสงสามารถปรับได้ห้าระดับโดยเซตปรับจากข้างใน มีปุ่มปรับระดับความเข้มของแสงได้ ห้า ระดับนะ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะ และทำไมผมถึงบอกว่าความร่วมมือระหว่าง Ford กับ ARB วิศวกรของ Ford วิศวกรของ ARB มาทำงานร่วมกันแล้วมันดี เพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ ชุดแต่งเมื่อมาติดกับรถแล้วเนี่ย คุณต้องทำให้การทำงานของระบบความปลอดภัยของรถ ระบบขับเคลื่อนของรถทุกอย่างมีมาตรฐานเหมือนเดิม ARB มาจับมือกับ Ford มีการทดสอบการชนนะ กันชนหน้านี้ทดสอบการชนเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนครับ เพื่อความแข็งแรง และอีกหนึ่งอย่างคือในเรื่องของการทำงานของระบบ แอร์แบ็กต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆ ต้องทำงานเหมือนเดิมตามมาตรฐานของ Ford เหมือนเดิม เพราะในบางยี่ห้อในบางรุ่นสวยยอมรับ เท่ยอมรับ แต่เมื่อใส่กับรถแล้ว มีการชนเกิดขึ้น มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือมีการดัดแปลงเกิดขึ้นแล้วทำให้ระบบความปลอดภัย หรือระบบการทำงานของรถเปลี่ยนแปลงหรือเพี้ยนไป ซึ่งในจุดนั้นเราบอกคุณไม่ได้เลยครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ใส่ชุดแต่งไปแล้ว การทำงานหรือระบบความปลอดภัยที่ทำงานหรือไม่ทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเกิดจากอะไร แต่ ARB บอกว่าเมื่อฉันมาติดกับ Ford ฉันทำงานร่วมกับ Ford แล้วเนี่ยระบบความปลอดภัยทุกอย่างเหมือนเดิม ยังต้องคงมาตรฐานไว้เหมือนเดิม นั่นคือจุดดีว่าทำไมถึงต้องใช้ ARB ที่เป็นชุดแต่ง Accessory ของ Ford เขานะครับ นี่ผมยอมรับนะว่ามันโอเคมาก เฮ้ยโหสวยว่ะ นะดูเท่มากโอ้โหนี่ดูมีกันชนออกมาอยู่นี่ด้วยนะกันชนนี่ก็เป็นชุดแต่งอีกหนึ่งชุดนะ เพราะว่าเรามีกันชนหน้าเท่ๆแบบนี้มาแล้วโหนี่มีไฟมีไฟ แอล อี ดี นี่มาด้วยนะครับ มากับหลอดนี้โหมาเต็มดีเว้ยและเมื่อลงมาตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ต้องพูดถึงหูจับนี่หูชุดหูลากของ ARB เขานะครับเขามีติดมาเต็ม แล้วมีแคร้งกันกระแทก และแคร้งกันกระแทกนี้ลากไปหุ้มถึงเกียร์ด้วยนะ โอ้โห ยาวไปถึงครึ่งคันอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมกันนะครับว่าชุดแคร้งกันกระแทกเนี่ยยาวไปถึงไหน เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห แต่นี่สวยว่ะ เฮ้ยมาแล้วนี่เป็นเหล็กเลยนะ นี่เป็นแบบ โอ้โห ยู วี เอ ด้วยนะ ตัวนี้ทนทานแน่นอนครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงมาด้านข้างดีกว่า เฮ้ยมันมาดีเว้ยมันมาชุดแต่งดีเว้ยมานี่ อันนี้ไม่มีปัญหานะเทอร์โบนี่เทอร์โบเดี่ยวอยู่แล้วไม่มีปัญหานี่ซุ้มล้ออันนี้เดิมมาที่ล้อยางและนี่ ช่วงล่างนี้เป็นของ ARB ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ Old Man Emu นั่นเองนะ ช่วงล่างนี้เป็นช่วงล่างที่เรียกว่า บี พี ห้าสิบเอ็ด นะ รหัสเขาเรียกกันแสนกว่าบาท เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารายละเอียดของเจ้าช่วงล่างนี้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง และทำให้เจ้ารถคันนี้เนี่ยโดดเด่นอะไรขึ้นมาบ้าง แต่ยางเปลี่ยนเห็นไหมยางเป็น สองห้าห้า ห้าหกห้า อาร์ สิบแปด เนี่ยซีรีส์เดิมเท่าเดิม แต่ลายเปลี่ยนเป็น All Terrain แล้วนะครับ ไม่ใช่ High Terrain ถ้าเป็นเจ้า Ranger Sport ตัวปกติเนี่ยยางจะเป็น High Terrain นะ นี่ก็เป็น Territory ของ Goodyear อันนี้เชื่อถือได้อยู่แล้วในเรื่องของยางมาตรฐานสูงมาก ๆ อยู่แล้ว แต่อยากรู้เหมือนกันว่าวิ่งความเร็วสูงจะดังหรือเปล่า เพราะตัวนี้ผมยังไม่เคยลองรุ่นนี้นะครับ ยังไม่เคยลองวิ่งด้วยความเร็วสูงบนทางไฮเวย์อย่างนี้นะ ยังไม่เคยลองว่าเสียงมันจะดังหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสได้ลองแน่นะครับ ถ้าเรามาดูด้านข้างนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ มาจาก Ford Accessory นะ ตัวนี้ผมชอบนะครับ คิ้วนี้ผมชอบมาก กันลมกันฝนได้นะครับ นี่ชอบชอบชอบชายบันได Ford Accessory นะ อันนี้ตัวเดิมก็มีอยู่แล้ว แต่ตัวบนนี้นะครับ rack นี้เป็น base rack นะ มาจาก ARB โหแต่ดูช่วงล่างดิ โยกเลยนึบมากเลยอะแน่นปึ๊กเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้โอเค น่าจะแน่นนะ น่าจะดูแล้วน่าจะไม่ล่อนไม่ย้วยนะครับ แล้วดูภายในนะครับ มีนี่ Ford Accessory มาบอกด้วย Ford Performance เฮ้ยผ้ายางนี่ก็ตัวแต่งไว้ผ้ายางนี่ก็เป็นชุด Ford ชุด Accessory ของ Ford เหมือนกันผ้ายางนี้ เฮ้ยดีว่ะ เอามาลองมันพอดีเลย โอเค โอเค นะครับ นะครับ โอเคนะ ชุดแต่งของ Ford Accessory เนี่ยร้อยห้าสิบ กว่ารายการนะ ที่คุณจะมาแต่งให้รถของเจ้า Ford Ranger ของคุณเนี่ยหล่อมากขึ้น ซุ้มล้อนี่ก็ Ford Accessory แล้วดูที่ผมบอกนะครับ ช่วงล่างเนี่ย ชุด บี พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ดูมาถึงแหนบนี่เลยอุ้ยหลอน Ford นี่ครับ Old Man Emu นะ เจ้านกเหลืองคันนี้ นี่ monotube ตัวนี้ โอ้โหแหนบก็เปลี่ยนนะแหนบเปลี่ยนมี monotube ก็เป็นของเจ้าตัว Old Man Emu ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ การทำงานร่วมกันระหว่าง Ford กับ ARB นะครับ วิศวกรเขาคุยร่วมกันไม่ได้แต่งแบบงูงูปลาปลานะ อันนี้เขาเซตมาแล้วเพื่อให้feeling ช่วงล่างเนี่ย เหมาะสมกับเจ้า All New Ranger ที่สุดแล้วสี่คูณสี่สีดำสปอร์ตสีดำเท่ตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับ เปิดมาดีมาก ช่วยเรื่องผ่อนน้ำหนัก และภายในนี่ครับ โอ้โห มีชุดแต่งมาอีกแล้วเห็นไหมขึ้นง่ายๆนะครับ มาจาก Mountain Top ครับท่านผู้ชมครับ หลายอย่างเลยนะ ตัว rack นี้ก็ใช่นะครับ ตัวนี้นะ ตัว roller shutter นี้ครับท่านผู้ชม นี่ roller shutter นะ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้า ตัวนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้าเป็น manual แน่นอนครับถ้าลุยหนักๆ ไฟฟ้าผมก็ไม่เชียร์ เป็น roller shutter ของ Mountain Top ดีมาก อันนี้ก็แค่ดึงตรงนี้ธรรมดานะ ดึงสลักตัวนี้ธรรมดาแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก เฮ้ยแต่มันทนมากโหดูดีมาก กันน้ำกันฝนดีมาก แล้วก็มีตัวนี้ครับ bed divider เอาไว้กันนะครับ เอาไว้เขาเรียกว่ากันเขาไว้กั้นห้องแหละพูดง่ายๆกั้นห้องเก็บสัมภาระที่บริเวณที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคุณนะครับ แต่จะมาพร้อมกับตัวนี้ ตัวรางตัวนี้นะครับ นี่ตัวรางตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นของ Ford นะ ตัวรางนี้เป็นของ Ford แต่ว่าตัวตัว bed ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของตัว Mountain Top ทุกอย่างเนี่ยต้องเอามา adapt กันให้หมดนะ ซึ่งทาง Ford เขาแต่งมาให้เราเห็นในรูปแบบนะ ไม่ใช่อยากจะใส่ทุกอย่างตามนี้ไม่ใช่นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับว่าคุณจะเลือกใช้อะไรบ้าง ถ้าคุณอยากได้เจ้าตัวนี่ ตัวชัตเตอร์แบบนี้คุณก็ใช้แค่นี้ก็ได้ คุณไม่ต้องมีตัวกันห้องอย่างนี้ก็ได้ เลือกใช้เอาที่คุณชอบ จะมี rack ตรงนี้ด้วย อยากได้เอามาติดจักรยานเอามาทำอะไรตามความต้องการของคุณนะครับ ปรึกษาได้ที่ผู้แทนจำหน่ายของ Ford ได้ทุกที่อยู่แล้วนะครับ เขาให้คำปรึกษาคุณได้นะ แล้วเจ้าตัวเนี่ย base rack เห็นไหมแต่ไงก็ต้องแกะไอ้ตัวนี้ออกนะ ถ้าคุณจะไปใช้จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องไปแกะเจ้าตัวหางหนูตัวนี้ออกนะครับ เพราะไม่งั้นมันใส่แล้วมันติดว่ากันไป เฮ้ยผมว่ามันเท่ดีนะกับไอ้ความเป็นชุดแต่งแบบนี้นะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่สไตล์ละโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมใต้ห้องเครื่องดูซิไปยกห้อยดูซิว่าช่วงล่างของเจ้า Ford Ranger Sport ที่ใส่ชุดแต่งมาเต็มๆแบบนี้เนี่ย ช่วงล่าง ARB Old Man Emu ที่เขาใส่ไว้เนี่ยดูดีแค่ไหนแล้วมีอะไรที่คุ้มค่ากับ หนึ่งแสน กว่าบาทหรือเปล่าครับ เดี๋ยวตามไปชมครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูช่วงล่างนะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะในชุดแต่งของ Ford Ranger ในตัว All New นี้ ชุดนี้เนี่ยหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันทาง Ford บอกว่าเขามี feeling ที่ใกล้เคียงกับเจ้า Raptor เลยนะ ตัวนี้มาดูครับนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะ อันนี้เป็นของ ARB ซึ่งแบรนด์ลูกของ ARB ก็คือ นี่ Old Man Emu นี่เจ้านกสีเหลืองนี่นะครับ นี่เปลี่ยนนะครับแหนบเปลี่ยนนะ นี่เป็นของ Old Man Emu ตัวจับนี่เปลี่ยน นี่หู หูนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เปลี่ยน มาดูอะไรเปลี่ยนอีก นี่ ตัวกระบอกนี้นะครับ เปลี่ยน อันเนี้ยทาง ARB บอกว่าเขาทำให้ diameter หรือว่าความใหญ่ของกระบอกตัวนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะรับแรงกระแทกเวลาขับโหดๆนี่ชุดนี้เปลี่ยนนะ ข้อนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เปลี่ยนให้คุณ นี่คือด้านหลังนะ เอ้ย มันก็ดูแบบหนักแน่นมากนะ ดูนี่นะครับ นี่ตัวกระบอกนี้นะครับ เป็น monotube นะ อันนี้เป็น monotube เหมือนเดิม โอ้โหเว้ยพอพอยกแล้วเนี่ย เห็นเลยว่า น่าใช้ว่ะ น่าลองตัวเนี้ย เขาจะเอาไปโชว์สักถึงสิ้นปีนี้นะ หลังสิ้นปีเนี้ย เราบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะขอไปลองขับออฟโรดหน่อยว่า feeling ของเจ้า All New Ford Ranger ในตัวสปอร์ตเนี่ย เมื่อเปลี่ยนเป็นชุดแต่งที่เป็น ARB แล้วเนี่ย feeling จะเป็นอย่างไรขับสนุกสนานแค่ไหน รองรับแรงแบบไหน จะกระด้างจะแข็งจะหนึบหรือ นุ่มไม่รู้ แต่ดูจากเซ็ตมาแล้วเนี่ย ไม่กระด้างแน่ๆ ไปดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าก็เปลี่ยนเยอะครับท่านผู้ชมมา ครับนี่ครับไล่มาเลยนะ ที่ชุดแต่งเขานี่แคร้ง นี่เป็นเหล็ก ยู วี เอ นะ ถ้าเป็น ยู วี พี เนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์นะครับ มันจะเบากว่านี้ แต่นี่เป็น ยู วี เอ แล้วดูดิ แคร้งเนี่ยลากมันแต่ด้านหน้าจนมาถึงนี่มาป้องกันตัวเกียร์ด้วยนะครับ นี่ดูดิ เฮ้ย โอเคนะ ผมนึกว่ามีแค่แคร้งกันกระแทกด้านหน้า แต่นี่ลากมาถึง body กลางรถแบบนี้นี่ดูดิ ลากมานี่เลย โอ้เว้ยเฮ้ย มาเต็มมาเต็มมาถึงนี่นะครับมีชุดหูลากของ ARB นะอันนี้เป็นแคร้งของ ARB เขาชุดนี้ สองหมื่น กว่าบาทนี่เขาบอกเขาขายไปแล้ว ยี่สิบ กว่าชุดนะครับนี่ ARB นี่ dealer ไปติดตั้งได้นี่ชุดหูลากนะหูลากนี่มีหูลากท้ายด้วยนะแต่เขาไม่ได้ติดมาแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็มีหูลากท้ายติดให้ได้เหมือนกันนะครับและนี่ชุดช่วงล่างนะครับโอ้โหมีสปริงมีโช้คอัพนะปีกนกใช้ปีกนกเดิมนะเพราะเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยปีกนกยังเป็นปีกนกเดิมอยู่แต่นี่เป็น ARB นะครับเป็น Oman Emu นะตัวนี้ Oman Emu นี่ติดนี่ monotube นี่เข้าไปโอ้โหดูมันหนักแน่นแข็งแรงมากน่าโดนน่าโดนและช่วงล่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือช่วงล่างที่เขาเรียกว่าชุดช่วงล่าง บี พี ห้าสิบเอ็ด นะสูงขึ้นห้าสิบเซนติเมตรนะเฮ้ยโอเคว่ะดูดีมากๆแต่คุณก็แลกกับเงินอีกแสนกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมครับตรงจุดนี้เดี๋ยวรถคันนี้จะถูกนำไปโชว์ที่งานมหกรรมยานยนต์นะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้แฟนๆออฟโรดแฟนๆฟอร์ดไปชมได้ไปดูได้นะว่าช่วงล่างแบบไหนมาดูซิว่าเฮ้ยน่าไว้ใจมากน้อยแค่ไหนแต่ดูจากแบรนด์แล้วดูจากการเซ็ตค่าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ย ARB มาร่วมงานกับวิศวกรของ Ford วิศวกรของ ARB มาจับมือกับวิศวกรของ Ford มาเซ็ตค่าต่างๆเพื่อให้รถคันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะไม่ใช่ว่าซื้อเองติดเองไม่ใช่นะเพราะการรับประกันเขามีการรับประกันถึงห้าปีด้วยตรงจุดนี้ก็ต้องมาดูครับว่าการร่วมมือกันระหว่าง ARB กับ Ford เนี่ยจะเดินหน้าไปชัดเจนมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ช่วงล่างชุดนี้โคตรอยากลองเลยรู้เปล่าโอ้โหไปไปครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า All New Ford Ranger ตัวสปอร์ตตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องเทอร์โบเดี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าเนี่ยน่าใช้หรือไม่น่าใช้อย่างไรและมันคุ้มค่าค่าตัวเขาหรือเปล่าครับ
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก
และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับการพาชมเจ้าคนหล่อคนใหม่คันนี้ครับ Ford Ranger ในรุ่นสปอร์ตนะ สี่คูณสี่ เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นี่เราเปิดไฟให้แฟนๆได้เห็นนะครับว่าไฟเวลาเปิดแล้วเนี่ยในชุดแต่งกันชนหน้าในชุดไฟของ ARB เป็นอย่างไร ไฟเลี้ยวเป็น Sequential ด้วยนะจ๊ะนี่ไฟเลี้ยวหลักอ่ะไม่ใช่แต่ไฟเลี้ยวที่ติดมากับกันชนหน้าเป็น Sequential ความหลากหลายสไตล์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเจ้าคันนี้เนี่ยในมุมมองของผมนะผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานอะไรที่ไม่ได้ในเจ้า Wildtrak ล่ะของเจ้า Ford Ranger ตัว Ranger Sport ตัวนี้เจ้าคันนี้ไม่มีกล้อง เอ ดี เอ เอส แน่นอนครับระบบความปลอดภัยด้านหน้าหายไปเตือนการชนด้านหน้าไม่มีเบรกอัตโนมัติด้านหน้าไม่มีเตือนรถออกนอกเลนไม่มีรักษารถออกนอกเลนไม่มี ไม่มีกล้องมองรอบคัน มีกล้องมองหลังมาให้คุณเท่านั้น แต่เขาก็มี Adaptive Cruise Control มาให้คุณ โอเคเปล่า เขามีหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วให้คุณไม่ได้เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว โอเคหรือเปล่า กับราคาค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากมายนัก เฮ้ย ผมก็มองว่าเจ้าตัวเนี้ยแล้วแต่ความชอบส่วนตัวไม่ได้ไปลุยหนักครับ ใช้งานในเมืองได้ไหมได้หล่อไหมหล่อเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า ผมว่าเพียงพอ เบรกมือไม่ได้เบรกมือไฟฟ้ายังเป็นเบรกมือแบบแมนนวลอยู่ ก็ว่ากันไปตามราคาตามออปชันที่ให้มา แต่ในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทาง Ford ประเทศไทยและ ARB ได้ร่วมมือในการเปิดตัวชุดแต่งที่เข้าไปอยู่ใน Ford Accessory การรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ใช้ได้หรือเปล่า ถือว่าใช้ได้มากๆ รับประกันเยอะมากๆ การรับประกันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้าความปลอดภัยของลูกค้าไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กันชนที่แข็งแรงเท่านั้น แต่กันชนนี้ต้องทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัยของ Ford ด้วย ต้องทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัยทั้งหมดทั้งคันนี้ ให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ไม่ใช่ติดตั้งกันชนหน้าไปแล้วรอไหมได้รอ ลุยไหมได้ลุย แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว ความปลอดภัยไม่ได้เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงจุดนี้ไม่ใช่ Ford คำนึงถึงเรื่องนี้มากๆ เขาถึงจับมือร่วมกันระหว่างวิศวกรทั้งสองค่าย ทั้งของ Ford เองและของ ARB เอง เพื่อให้ระบบความปลอดภัยทุกอย่างทำงานร่วมกัน ระบบเบรกถ้าเป็นเจ้า Wildtrak เป็นระบบเบรกไฟฟ้า ถ้าเป็นเจ้า Ranger Sport นี้เป็นระบบเบรกแบบธรรมดา เป็นหม้อลมธรรมดาและเมื่อคุณเปลี่ยนช่วงล่าง คุณเปลี่ยนทุกอย่าง ระบบเบรกต้องทำงานเหมือนเดิม ต้องได้มาตรฐานเดิม ช่วงล่างที่ถูกเซตมา ช่วงล่างที่ถูกสร้างมากับรถ Ford คันนี้ ก็ต้องทำให้สมรรถนะในการขับขี่เป็นเหมือนเดิม เป็นไปตามมาตรฐานของ Ford Ranger เหมือนเดิม ตรงจุดนี้แหละที่ผมชอบ การรับประกันใช่ แต่มาตรฐานของรถต้องอยู่เหมือนเดิม การรับประกันทุกอย่างต้องครอบคลุมเหมือนเดิมน่าสนใจครับ แฟนๆ ท่านใดที่ชอบความเป็นออฟโรดและต้องการในเรื่องของการรับประกัน ต้องการในเรื่องของมาตรฐานการขับขี่ ต้องการในเรื่องของระบบทุกอย่างที่เป็นเหมือนเดิม ก็ต้องอยู่กับ Ford Accessory เขาเนี่ยแหละครับ เพราะทุกอย่างคือมาตรฐานของ Ford อยู่แล้วครับ และนี่คือ Ford Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อในชุดแต่ง ARB และชุดแต่งของ Ford Accessory รอบคัน ราคาค่าตัวคันนี้บวกเพิ่มอีก สองแสน บาทชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ท่านผู้ชม แต่ถ้าถามว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ส่วนตัวผมว่าคุ้มรับประกัน ห้า ปีกับรับประกันในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยทุกอย่างต้องทำงานเหมือนเดิมครับ และนี่คือ autolifethailand .tv และผมนิธิ ท้วมประถมที่พาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถสุดหล่อสุดแกร่งคันนี้ครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับชุดตกแต่ง ARB กับเจ้า Ford Ranger คันนี้ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ